สบายดีพี่น้อง เบิ่งคือมาแต่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็นี่พี่น้องเอ้ย สั่งมาแล้วเสาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคอกไก่ เฮ็ดคอกไก่ สิเป็นเฮ็ดเป็นเสาดิน เฮ็ดแบบแข็งแรงเลยพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบเฮ็ดด้วยปูนนะพี่น้อง เฮ็ดแบบถาวรเลยเนาะ เสาดินเพิ่นก็ซื้อมาแล้วจำนวนหกต้นเด้อพี่น้องเด้อ 1,000 กว่าบาทเนาะ หกต้น เสร็จเสาคอกไก่แบบถาวรเด้อพี่น้องเด้อ เสาเฮาก็สั่งมาแล้ว มีแต่เฮาสิมาเบิ่งสถานที่เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเงินเดือนออกก็พอดีแหละ โห ใส่คอกไก่ก็สิเบิดหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย กว้าง ยาว 5 เมตร กว้าง 2 เมตร 50 เด้อพี่น้องเด้อ คอกไก่ก็สิสไตล์ของพ่อเฒ่าแอแหละพี่น้อง แต่มันสิมีกระเทิกมาทางหน้าแบบโตเก่า โตเก่าก็น่า พี่น้องเบิ่ง ติดตามมาก็คือเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กระเทิกมาทางหน้าก็อีกเนาะ มันแบบเฮ็ดทรงธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิเฮ็ดแบบเลี้ยงแบบเลี้ยงเอาจริงเอาจังเลยพี่น้อง แบบซื้อไก่มาเป็ดมาปล่อยหลายๆ แบบเช้าเกือแลงเกือจังซี่นะพี่น้อง แต่เก่าก็บ่ได้เกือมัน ปะมันไปหาอยู่หากินเอง ไก่เป็ดมันน้อยพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาเกือมัน แบบว่ามันกระเทิน บาดก็เลยสิมาเฮ็ดเอาจริงเอาจังเลยเนาะ มืดก็สิสั่งปูน สั่งอิฐ สั่งบล็อกแล้วมาก่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้อง จะเหลื่อมแสงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นมันกำลังสิตกแล้วมันสาดพอดีงามเลยพี่น้อง เช็ดก็เช็ดหว่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างอ่างปลากะด้ามาหนึ่ง อ่างปลาหางนกยูงเลยพี่น้องเอ้ย ยาวไปทางนี้ 5 เมตรเนาะ กว้าง 2 เมตร 50 แล้วก็สิกระเถิบมาก็สิเป็นประมาณ 3 เมตร 50 แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ กะโมดกะสิง่ายๆเด้อพี่น้อง แบบของพ่อเฒ่าแอ แต่เฮาสิก่อขึ้นมาประมาณเพียงแอวประมาณ 50 หรือ 60 เซนแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิใส่ตาหน่างนี่ ตาข่ายจังซี่ล่ะเนาะพี่น้อง ใส่ตาข่าย มันก็สิมีอยู่ก่อน้อยก่อยาว อันมันก่อ 2 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ ก่อ 2 เมตร 20 นี่ ความสูงเนาะ เฮาก็สิเอาแบบรุ่นแบบว่าเมตร 1 อะไรประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เอ้า มาเบิ่งนำกันเลย ตัวนี้เฮาก็สิก่อตันเบิด เป็นอิฐเด้อพี่น้อง ก่อตันเบิดทางข้างทางด้านหลังเนาะ แต่ทางหน้าเฮาสิก่อขึ้นมาประมาณเพียงแอว เอ้า กาน้าก็สิอธิบายแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง แบบของจัวเต้เลยพี่น้อง เพียงแอวแล้วก็ใส่ตาหน่าง ก็สิบ่เบิดหลายดอกตาหน่างพี่น้อง เบิดแต่อิฐแต่บล็อกแหละเนาะพี่น้อง ไม้ก็สิเฮ็ดแบบกระเถิกมาทางหน้า ไม้เป็นพวกไม้ เสาไม้เด้อพี่น้องเด้อ เถิก สิเอาเป็ดเอาไก่มาเลี้ยงเนาะ เฮ็ดสองห้อง คอกเป็ดแล้วก็คอกไก่ แต่แบบของพ่อเฒ่าแอมันก็ได้เรื่องอยู่ แต่มันอยู่ได้บ่หลายปีพี่น้องเอ้ย ประมาณ กาน้ากะกำลังตีประมาณ 6 7 บ่ฮอดดอก ประมาณ 5 ปีแล้วพี่น้อง ก็สิดอกไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ เพราะว่ามันก็บ่แม่นไม้เนื้อแข็ง เฮ็ดก็เฮ็ดบางนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ทางด้านหลัง ประมาณมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ สั่ง คือกาน้าเว้าแหละ สั่งบล็อกแล้วก็สั่งบล็อกปูนเนาะพี่น้องเนาะ ทราย แห่ทรายเฮามีแล้ว เฮาขนไว้แล้ว แห่ทรายเฮ็ดเฮือนหลานจริงเลยพี่น้อง มันเหลือ มันเหลือก็สิมาเฮ็ดคอกไก่ พอดีเหมาะเจาะเลยพี่น้องเนาะ แล้วอ้นเพิ่นก็ว่าสิซื้อมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคอกไก่แล้วนี่ จับร้อย จับร้อยไปแล้ว คันหลายหลายก็พากเนาะพี่น้องเนาะ เอาประมาณจัก 10 20 โตก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเพราะว่าเป็ดไก่มันออกแม่แผ่ลูกแม่นบ่พี่น้อง คือสิทำนองนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ซื้อมาหลายผัดก็ย้านพากมันพี่น้อง บางเทื่อพากเข้าเนาะ คือว่าโรคห่าแหละพี่น้องเอ้ย มันเข้ามากะ ก็เสี่ยงอยู่ได้เลี้ยงเป็ดไก่ก็เนาะ ก็มานี่ก็เฮาเลี้ยงก็ดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาก็พอได้จับเป็ดจับไก่ฆ่าสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ ซุมแซว คือคืนแหละ ก็แม่เฒ่ามอนมานอนก็ฆ่าไก่ผู้ใหญ่ให้กินเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แก้ไข บางเทื่อบ่ท่วงบ่ทันก็พอได้จับขายเนาะ บ่ได้ประมาท เลี้ยงเป็ดไก่ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย ทีแรกกาน้าคิดว่าเฮ็ดแต่สวนกล้วยสิได้ตัดถิ่มแล้ววะ แต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนแผนมาอยู่ทางพี้ ข้างอ่างปลา ปลาบางเทื่อก็สิเอาออกเบิดปลาน้อย เลี้ยงปลาใหญ่เอา พอได้จับเลี้ยงกินเนาะพี่น้อง เป็นปลาดอก ปลาดุก ปลาเข็งเทพจังซี่นะ คืออ่างนี้ก็สามารถเลี้ยงปลาดุกได้ ถ้าปะน้ำขังผัดย่านลูกยูงนะพี่น้องเอ้ย ลูกน้ำย่านมันไข่ ก็เลยเอาปลาหางนกยูงมาปล่อยใส่เลยเนาะ ส่วนทางด้านหน้าเฮาก็เลยรื้อเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กาน้ารื้อแล้ว ตาอ้นก็จูดเลยพี่น้อง จูดแล้วก็เห็นหญ้าเกิดใหม่เนาะ ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย คันบ่จูดมันสิฮกจังซี่นะ ก็เลยจูดแล้ว นี่ก็เป็นทางรถเข้ามาเช้านี้ รถที่มาส่งเสานะ เข้ามาได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเพิ่นสั่งบล็อก 200 ก้อนมาก่อน เบิดจั่งสั่งใหม่ ไก่เฮาก็สิฟักเลยพี่น้องเอ้ย ฟักแล้วแต่ยังบ่ทันไข่ เอ้ย ยังบ่ทันเบาะเนาะพี่น้อง เว้าสับไปสับมากะน้า ต้นถั่วแฮเฮาก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อ กาน้าก็ลืมเห็น เป็นต้นน้อยเนาะ แต่เก่าเป็นบักหลาย แต่ตัดถิ่ม เฮ็ดหน้าบ้านมันก็ผิดฮวงจุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นขี้เป็นหยังก็คือจังซี่แหละ บ่อยากให้อยู่หน้าบ้านนะ กะลำ ต้นหมากเล่นเฮาก็ เฮ็ดสวนก็ดีกัน กาน้าก็ว่างเวียกพี่น้องเอ้ย ครับ ว่างเวียกมาหลายมื้อแล้ว หลังจากแต่เฮือนบ่าวแบ็คเพิ่นอีหยังเกาะ เพิ่นเฮ็ดแล้วเลย เพิ่นขึ้นแล้ว แล้วก็บ่มีเวียกเลย ก็เลยมาเฮ็ดเนาะ สั่งปูน สั่งเสามา สั่งอิฐมาก่อ ก็เฮ็ดก็เป็นอันนั้นแหละพี่น้องเนาะ กิจกรรมครอบครัวแหละ เป็ดไก่ก็เลี้ยงแบบเป็นรายได้เสริมนำ บางเทื่อก็เนาะพี่น้องเนาะ แม่น <laughs> เว้าผิด กิจการเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรายได้เล็กน้อยเนาะ กิจการในครอบครัว ก็ดีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย คือกาน้าว่าแหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนาะ เฮาสิได้ลงมือเฮ็ดเลย ก็มื้อนี้ก็สิลงมือมามื้อนี้ก็มันก็อุปกรณ์ก็ยังบ่เพียงพอ ก็ยังเหลือปูน เหลือปูนเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นลงมือพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้อง ตาอ้น บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง